ออกทะเลแบบนี้ทายกันหน่อยสิครับว่าผมจะไปไหน ช่วงเที่ยงๆเนี่ยมาออกทะเลกันแบบนี้มีผิวไหม้กันแน่ครับ นี่ก็เป็นเรืออีกลำครับ มีเพื่อนร่วมทางไปเที่ยวที่เดียวกันด้วยแน่ๆ ที่แท้เราก็มากันที่ไร่เลเบย์ รีสอร์ทแอนด์สปา ซึ่งก็อยู่ที่จังหวัดกระบี่นี้เองครับ บรรยากาศหน้าทางเข้าก็มีเรือหางยาวมาจอดมากมายเลยทีเดียว อาจจะเป็นเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นหาดแบบปิดก็ได้นะครับ ไม่สามารถเอารถเข้ามาได้ ถ้าจะมาก็ต้องมาทางเรือกัน ท่านผู้ชมคงไม่อยากจะเดินลุยป่าเข้ามาในรีสอร์ทนี้กันใช่ไหมครับ มาดูบรรยากาศด้านในที่พักกันดีกว่าครับ เข้าประตูไม้บานเบ้อเริ่ม ก็ข้ามสะพานเล็กๆเข้าบ้านพักกันเลย มีอ่างจากุซซี่แบบ outdoor กันซะด้วย คืนนี้ต้องโดนซะหน่อยแล้วนะฮะ <laughs> ด้านในห้องพักก็สะอาดสะอ้านทีเดียวครับ ชมเตียงนอนอย่างเดียวก็กระไรอยู่ เรามาออกไปเดินเล่นข้างนอกกัน ผมก็จะเดินกลับมาตรงท่าเรือ น้ำขึ้นซะแล้วนะครับเนี่ย เดินเรียบมาทางด้านขวา ตรงไปเรื่อยๆ เราก็จะเจอกับทางเดินเล็กๆ ไปยังอีกด้านหนึ่งของชายหาด เป็นทางเดินเรียบเคียงภูเขา วังเวงเล็กน้อยครับ มีลิงมาเดินเป็นเพื่อนด้วย ว่าแต่ลิงหรือค่างนะเนี่ย ทรงตัวเก่งน่าดูเลยนะฮะ ระหว่างทางเนี่ย ก็จะได้เห็นหินงอกรูปทรงแปลกๆ ก็แสดงว่าเราได้มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ดูไปแล้วเนี่ย รูปทรงคล้ายๆอะไรนะ ถ้าเรามาตอนเย็นถึงชายหาดเราก็จะได้เห็นวิวสวยๆ ยามอาทิตย์ตกดินกันด้วยครับ มีกิจกรรมปีนเขากันตรงนี้ด้วย ว่าไปแล้วก็ขอเดินเรียบเคียงชายหาดนี้พร้อมถ่ายรูปสวยๆกันนะครับ ระหว่างเดินเรียบเคียงชายหาดเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นร้านอาหารตามทางเดินเรื่อยๆครับ แต่เป็นร้านของรีสอร์ทที่พัก อาจจะเดินเข้าไปสั่งอาหารไม่ได้นะฮะ <laughs> สุดทางเดินซะแล้วนะฮะ ก็ขอเดินชายหาดกันอีกสักแป๊บหนึ่ง ถ่ายรูปกันอีกสักหน่อย จนพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็บอกลาชายหาดแห่งนี้ได้ ตกกลางคืนก็มาเดินกันที่ตรงถนนคนเดินข้างๆรีสอร์ท แต่ว่าช่วงสถานการณ์โควิดคนน้อยมากครับ ไม่ค่อยครึกครื้นเท่าไหร่ น่าสงสารร้านอาหารและร้านขายของเหมือนกันนะเนี่ย เอาละครับ เลือกสักร้านดีกว่า อุดหนุนกันสักหน่อย ท้องร้องแล้ว ขอเลือกร้านพิซซ่าก็แล้วกันครับ และแล้วเช้ารุ่งขึ้นของวันใหม่ มาเดินรอบๆไร่เลรีสอร์ทกัน เงียบเชียบมากเลยครับช่วงนี้ จะว่าดีก็ดีกับคนรักสงบ ไม่ดีก็ไม่ดีกับธุรกิจท่องเที่ยวแหละครับ ตอนเช้าแบบนี้เนี่ยก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆอยู่เยอะแยะนะครับ รับประทานอาหารเช้าเสร็จก็ต้องขอลาจากไร่เล เรือหางยาวเข้ามาจอดรับเราอีกครั้ง ขอลาหาดปิดแห่งนี้ แนะนำท่านผู้ชมให้ลองแวะเวียนมาท่องเที่ยวกันครับ สำหรับไร่เลเบย์รีสอร์ทแอนด์สปา เอาคะแนนจากผมไปเลยครับ แปด คะแนน ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ผมก็ซิบเบาๆแล้วนะเนี่ย